มันจะได้ไม่เละเวลาเราผัด หอมไหม
หอมกินไปแล้ว
กลิ่นหอมมาก ย่างแค่พอให้มันหดพอละแค่นี้ก็พอละ
เดี๋ยวค่ะ
เอามาสับเพื่อจะกินง่ายๆ อันนี้เป็นกบเล็ก พริกแกงนี่ก็โขลกเอง ก็จะมีข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด พริกแล้วก็พริกไทย พริกแกงจะเยอะหน่อยเพราะว่า กบเราเยอะ ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ผัดให้หอม แล้วก็ใส่กะเพราใบมะกรูด ได้ที่ละเนื้อกบใส่ลงไป ผัดให้แห้ง
กบนานะคะได้มาจากตลาด
ไม่ต้องอะไรมากมาย เกลือ ชูรส รสดี
หอมแสบจมูก
แค่นี้พอ หอมเลยเนี่ย
หอม โอ้โห คนเครื่องในจามแล้ว
ชิมดู อันนี้ครับ ขาดเหลืออะไร เติมเค็มไหม
อีกนิดนึงเค็ม
อีกนิดนึงเนาะ
แต่ว่าอย่าเยอะ
โอเค
ประมาณ1 ช้อนชา
โอเค
อร่อย แซ่บ
โดดลูกโดด ใส่ลูกโดดกับ ใบมะกรูด ไป โอ้โห หอมฟุ้งเลย ผัดกบนา
แซ่บ
เฮ้ย ไม่พอ
เอา แม่ปุ้งกินจ้ะ
มาเด้อ
นี่เลยมึงนั่นแย่งลูกกิน
มาแน่ย้อน กันเห็นมันมาเรื่องว่าบ่ได้ซื้อ
เอากินกิน
สองผมที่สองจังไม่กันนะ
หอม
มาค่ะทุกคนวันนี้มาชิมฝีมือเขยอุบลคนลำปางวันนี้เสนอเมนู ผัดกะเพรากบบ้านนานะจ๊ะมาดูใกล้ๆเลย ดูสีสันนะคะผัดแบบบ้านๆนะคะ อ่ะดูนะ แซ่บ ให้ฉันดีพันยับฉันกินนั่น ไม่ได้ยังตรงนั้น
ขายผัก
ฉันทายไปหมดแล้ว
อ๋อ
แซ่บจ้า
เอาสดตำบักหุ่งมัน
กลับมาหุ้มอ่ะ
สดยกสด นะส้มตำแบบนี้
นกสดจ้ะ เสนอส้มตำอีก วันนี้มาหามาเยี่ยมนะคะ มาหาแม่ปุ้งนะคะ คุณพ่อ กับคุณแม่มือใหม่อีกครั้ง
สู้รถ
<laughs> อันนี้
อ่า สด
ส้มตำยายเพิงยังสู้ไม่ได้นะคะ
เออ
สู้รถบ่
<laughs> แซ่บ
เด็ดมากแซ่บมากอย่าบอกใคร
ยังแกงหน่อไม้ยังไม่เสร็จ
เนี่ ย ของชอบคือกินกับอะไร
ผักใส่บ่
ผักใส่นะคะ ภาษากลางเรียกว่าอะไรนะ
ผักมะระ
มาละ
เยอะ
ยอดมาละ
ยอดมาละ
ยอดมะระนะ โป้มไปเลย
ยอดผักใส่
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แนะนำแกงหน่อไม้
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหม
แกงหน่อไม้
เออ
ช้อนเราใช่ไหม นี่ที่ชอบมาก เพราะอะไรแกงหน่อไม้ชอบแบบว่าใส่ บะอือนะ
มาเออ
อย่าคิดเยอะนะคะทุกคนนะ คือบักอึนี่ก็คือฟักทองภาษาอีสานนะ กดยังเนี่ย กดถ่ายยังอ่ะ อย่าบอกนะว่าไม่กดถ่าย
แล้ว
เมื่อกี้ลืมกดถ่าย นี่นี่นี่
เออ
นี่คือของชอบ แบบมันแบบกลมกล่อม อร่อย
อ่ะซุปฟักทอง
อ่ะ หน่อไม้ก็ด้วย อ่ะ เอาคำใหญ่ๆ โป่งๆ ไปเลยอ่ะ น้ำ โอเคนะ เอาเลยค่ะ
อืม
เออ สำลัก
ผู้ใดบ่สำลักเขาว่า
Cheers.
หากเพียงนั้น พี่น้องอย่างไร เอาไอ้แก้วพี่น้องมา
เอาอีกด้วย
โอ้ย เขาจะบอกแก้วนะ